ถ่ายรูปให้
เออ
เขาใส่เยอะมาก หน้าหลัง
ที่เราไม่ไป Bluelagoon หนึ่งเพราะว่า
อ๋อ อันนี้ช่องเจ็ด
นี่แบบแม่ดูดิ
ยุโรป
มันตรงนี้เลย
เออยุโรปจากเกาหลี
มันแบบแยก ไม่ได้เป็นที่หนึ่งกับสอง
โอ้
ถ้ามี
ฉันว่าฉันหนีมา ฉันยังเจออยู่
นี่ยี่นี่สูบยาด้วย
ของแยกออกอยู่แล้ว
เหรอ
แกจะรู้เวลาเต้นไปเพราะว่าอย่างเต้นเป็นคนยากเรื่องแบบการเดินทางเดินไปฝั่งโน้นที่พ่อขายแค่หนึ่งแบบที่แบบ
เออ
ถึงแม้
นู่นนี่นั่นเนาะ เออเลิศ
เพราะมันก็ต้องสนุกสบาย อันนี้ก็โอเคนะก็จะจอย
จอย
ถ้าเด็กมัน enjoy มันก็โอเคได้ค่ะ
อุ้ย
นี่ไง ให้อาจารย์เชื่อมถ่ายวิดีโอให้ไหมตอนหนูโดดอ่ะ
ได้
ฝากไหม ฝากไว้กับพี่ไหมอ่ะไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
บรรยากาศหมอกับเป็นเรื่องบรรยากาศหมอกินหมูกระทะบ่สวา
เออกับนอน
บอชีหมูกระทะขึ้นนี่เว้ยสดน้ำแล้ว
เออมาขายทำไมเขาไม่ขายไม่ใช่เขาขายขายเช่า
ไม่ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นโซนยุโรปเลยก็เห็นว่าคนที่เราไม่คนจีนเพราะถ้าเราไป Bluelagoon หนึ่งอ่ะจีนฉ่ำใช่คือ
ก็ดีนะแยกโซน
คืออย่างเช่นหลวงพระบางอ่ะต้นทางอ่ะคือจีนกับเกาหลี
เออ
คนไทยอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็แยกไงอ้าววางได้ไง
ผัวกูจะทำให้กูแบบนี้ไหมเอาถ่ายรูปให้กูดูแบบ
ไม่ไม่ไม่ ผัวฉันไม่เลย
ยังตอบ
เพราะฉันก็ไม่ทำ
แค่ไม่มีผัวเลย
หุ่นดีมาก
คือหัวตะเบา
<chuckles> ผู้ของเราว่าบ่มี
หรือหัวตะเบาว่ามีหรือคิวซีไม่ตกใจ
อะไร
หัวตะเบาว่ามีหรือคิวซีไม่ตกใจก็
ก็มีอย่าง
อุ้ยยายสารก็มีที่นั่งไงตรงนี้น่ะ
โอ๊ยเธอจะเดินไปอยู่เหรอเต้
แต่ว่าถ้าเราเดินไปมันก็แบบ
เปียก
บ่เปียกเลยเหรอห้องแม่
ไม่เราเดินไปเดี๋ยวก็เปียก
หรอ
อยู่บอกวนนี่ไงจีนแต่อ้วน
หัวจะบอกว่าบ่มีหรือคิวซีมาจากไหนมานี่นั่งนี่
มันเปียก
ไม่เปีย
ตรงนั้นนี่เขาของขาย
ก บ่มีขายของ
นี่เออเครื่องขายเครื่อง
จะมาขายของ เออจะจะไปขายของที่แม่
จะขาย
ขายสรุปปลาแขกดีฟรี
ไม่คิดตังค์เสียตังค์ให้เขาด้วย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจมากที่มาเติมเต็ม้พี่
ขอบใจเด อขอบใจเด้อบางสิหวายขอบจริงไอ้
ฉันหิวอ่ะ
งั้นหันมาเติมของไอเอ
โอ้โอ้โด เขาหรือยัง
ก็ควรที่จะเนี่ยก็ควรที่จะไปสั่งจากทีมที่มันเป็นกรอบแบบนี้แหละแต่เป็นเจ้า
จำอยู่
เอออ่ะเดี๋ยวควรอยู่ตรงกลางค่ะ
ฉัน
เออแล้วก็พิมพ์คำว่าอะไรนะ
อืม
เออ
อะไร
ครอบครอบครัวสุขสันต์ Happy Family
ฉันเห็นเยเอเดินไปซื้อเลยแต่ว่า นาน
ขนม
ซื้ออะไร
ขนม
ไม่รู้อ่ะ ที่จะนั่งกินอะไร เดี๋ยวก็นั่งกินขนมนะ
น่าจะอันบ้านเขาขายยี่สิบบาทบอที่นี่ประมาณสี่สิบ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
แมนเพราะมันมันอยู่ในสถานที่นี่นะไงนี่นี่คนนี้สวยมาก
ไหน
ยายคนนี้สวยมาก
สวย ฉันก็ส่องส่องแกอยู่เนี่ย
สวยมากแม่คนนี้สวย
ก็สตาร์ท
สวยมากนะ
ก็ลงคน
สวยสวยสวยแม็ก
แม็กซี่ก็ฟังภาษาฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฝรั่งเศสไหมคะ
แมนเขาต้องบอกแม็กซี่
เออ
มาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณหลายๆแม็กซี่
อย่าอย่าพูดนะเดี๋ยวเขาหันมาบอกเขาหันมาคุยด้วยแล้วพูดไม่ได้เดี๋ยว
ได้ไหม
บอกสลันยาเหรอ
<laughs> เออ
เอาถ้าหนึ่งกับสองมันเป็นยังไงเต้ ถ้าบุรกุลหนึ่งกับสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับสองมันก็จะเป็นแบบน้ำไหลเป็นทางเฉยๆเป็นสีเดียวกันบูรกูลเนี่ยสีเดียวกันน่าจะแม่น้ำสายเดียวกันด้วยซ้ำ
อ๋อไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ๋อ อืมอืม
มีปลาไม่อย่างคือกันแต่ว่าตรงนั้นมันจีนเยอะ
อ๋อ อันนั้นคืออะไร อันนั้นคือมันไหล
น้ำน้ำที่ไหลไปมันก็จะไหลเข้าแล้วเขาก็กั้นไหม
อ๋อ
กั้นเพื่อให้มันแบบน้ำมันเขาเขาก็จะเวียนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้ำถ้าสมมุติว่าน้ำมันสวยเขาก็จะเปลี่ยนเข้ามา
อืม
เพราะว่ามีปลาเลย
เออมีที่ไปถ่ายคลิปแล้วเมื่อกี้มันมีปลาอยู่ตรงข้างล่างเนี่ย
แมน แม่ดูดิเด็กแม่โคตร enjoy ดูมันขึ้นไปอีกแล้ว
เออรถ
ขึ้นไปแบบเล่นอีกแล้ว
ใช่ไหมหาที่ตั้งบุรกูลโอ้ยหาเดี๋ยวเจอ
ไหน
อะไรติ๊กต็อกจะไปซื้อขนมแบบมาเต้กินดีกว่า
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาอยู่ลาวเด้มื้อนี้ เรามาเที่ยวโบลากูนประเทศลาว อยู่วังเวียงนะคะ อยู่วังเวียง เอ้า <laughs> เมื่อกี้ไปไม่ถึงไหนเลย ไอ้เชื่อมไปไหนอ่ะ
อันนี้เล็งเบียร์มาแล้วนะ เมาแต่หัววัน เล็งโคเซ่ไว้จ้ะ เอา
เสียดายผาไซอยู่นะเต้
วังเวียง
<laughs> ทำไมดูดเร็วอ่ะ แบตค่อยก็จะหมด เอ้า มีแต่เด็กเราไหมนี่
แม่น ร้อยเอาแรงเสร็จเลย เออ คือลงไกลแท้ ได้โหนบ่ คือลงไกลแท้
สวยไหมอยากไป เอ่อ มันก็งามอยู่นะ งามอยู่เดะแต่ฝนมันตก ฝนตกพึ่งหยุดเมื่อกี้
Non, mais j'ai fait de sauter, mais mon pied, il a glissé.
เต้ถ้าฝนไม่ตกเธอลงไหม
ไม่
คุณนาย
<laughs> ไล่วะ ข้างบนสวยมาก แม่ข้างบนเป็นสายหมอก ข้างบนเป็นสายหมอกสวยมาก
มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยมีอยู่ประมาณยี่สิบคน
อืม
เออ จักหน่อยนะมันก็มักเล่นน้ำดิ
แม่น แล้วน้ำมันใส
อืม โอ้ เด็กคนนี้เก่ง
ยังโหด
<chuckles>
มันสู้ตายอีหลี
เจ๊ฉันบอกนะ
บอกว่าอย่าง
บอบ่รู้
สวยมากค่ะ สวยมาก ตอนนี้อยู่เราอยู่ที่ Bluelagoon สามนะคะ วังเวียงนะคะ ตอนที่เรามาก็จะมีฝนตกเนาะปรอยๆแต่ว่าพอฝนตกเสร็จแล้วบรรยากาศสวยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาเนาะก็สามารถมาได้นะคะ แต่ว่าช่วงเอ่อฤดูที่สวยก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะไปจนถึงช่วงแบบเมษาอะไรเงี้ยจะสวยมากนะคะแต่ถ้ามาช่วงนี้ก็จะมีฝนแต่ว่าบรรยากาศก็สวยไปอีกแบบนะเพราะฉะนั้นใครอยากมา
อืม
Bluelagoon ก็มานะ Bluelagoon สามเช็คอินปักหมุดมาเลยจ้าตอนเป็นเขียนบู
<laughs> ฉันท่องมาแล้วว่าติ
เออ ไม่
อันนี้โบราณคุณได้สุ
บูลา B O O N B Blue คือปกติ
ลา
B
ยู
Blue ไหม Blue สีฟ้า B L U E
ลา
G O N ไม่ เออ แล้วก็ G O O N ไม่ Blue ลาถูกแล้วลา L A
มันห่างกันไหมหรือมันติดกัน
ติด
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ ฝนมันหยุดตกแล้ว สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เอ้า นึกว่าฝนหยุดแล้วมันยังรินอยู่เลยนี่ นี่มันจะมีปลาด้วย นี่เห็นไหมคะ โอ้ อากาศดีมากเลย ตอนนี้เราอยู่วังเวียงนะคะ วังเวียงแล้วก็แวะมา Bluelagoon สาม ตอนแรกผ่านหนึ่งสองมาแล้วคนเยอะ แล้วทีนี้พอเรามาถึงสามอ่ะ ฝนดันตกอีกก็เลยโอ๊ย อากาศไม่เป็นใจเลย ส่วนใหญ่อะมีเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นช่วงนี้ที่เขามาค่อนข้างเยอะเราก็ไม่รู้ คนไทยน้อยมากเลย แต่กรุ๊ปเราก็ประมาณ ยี่สิบห้า คนที่เป็นคนไทย นอกนั้นก็จะเป็นฝรั่งเศส อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งเศส คนจีนก็น้อย ดูขนาดมีคนเล่นน้ำปลามันยังออกมาเล่นเลยเนี่ย เห็นไหม เห็นปลากันไหมคะ ปลาเยอะมาก ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะนี่
No, I saw well, I was here and then I left to I saw he saw he passed. I know, right? Uh, we're still stuck.
ฝนมาอีกแล้ว ฝนลงเม็ดอีกแล้ว ทีนี้พอฝนหยุดตกมันก็จะมีเมฆ เมฆก็จะเป็นหมอกอย่างเงี้ยค่ะ หมอกปกคลุมภูเขาไปหมด นี่ฝั่งนั้นหมอกเริ่มมาแล้วฝั่งนั้นอะ อาจารย์ไปไหนมาไม่เห็นอาจารย์เลยเมื่อกี้น่ะ เอ้า
เพราะว่าฝนตกพี่ก็นอนกินขนมอยู่บนรถก่อน แล้วบางทีมันปวดฉี่ไง ก็เลยแบบ ค่อยลงทีเดียว
อาจารย์มาดูดูปลา ปลาเยอะมากเลยทั้งที่คนก็ลงเล่นน้ำ แบตเราจะหมดแล้วนะคะ อาจจะได้ปิดไลฟ์แล้ว เพราะว่าใช้อินเทอร์เน็ตมาตลอดทาง มันก็เลยเปลืองแบตเตอรี่นิดนึง ตอนแรกเราจะไปปีนผาไซด้วยนะ ผาไซที่เอ่อที่เขาฮิตๆกันที่ขึ้นไปถ่ายรูปแล้วมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ปักธงชาติอะค่ะ ทีนี้ฝนมันตกไง ไม่รู้ว่าไกด์เขาจะพาเราไปไหม ถ้าไปเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากพี่ๆทุกคนเลย แต่ตอนนี้คือฝนมันรินไง ฝนมันตก ก็เลยแพลนก็เลยไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ
ฮะ
อันนี้คือนิสิตคณะเรานะ ที่พากันมาสัมมนา โอ้ยฝนรินฝนตก ไม่ได้ไปไหนเลยวันนี้ ดู ดูปลา เห็นปลาไหมคะ ดูปลา ขนาดคนลงเล่นน้ำเยอะมากนะนี่ ปลามันยังไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวขอตัวปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าแบตเหมือนแบตเราจะอ่อนแล้ว มันจะหมดแล้ว เดี๋ยวทริปหน้าจะมาไลฟ์ให้พี่ๆดูอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็จะถ่ายคลิปเป็นคลิปยาวให้พี่ๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ